อะไหล่ที่ควรเปลี่ยน คืออะไหล่ที่ทำให้ปืนสามารถเล่นได้ต่อไปเท่านั้น โดยผมจะไม่พูดถึงเรื่องความแรงหรือความแม่นยำนะครับผม 1. ลูกสูบ ลูกสูบคืออะไหล่ชิ้นแรกที่ผมแนะนำให้รีบเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งลูกสูบใหม่ที่ผมแนะนำในที่นี้คือลูกสูบที่มี super lean ป้องกันการขูดของกระบอกสูบ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาลูกสูบติดตอนขึ้นลำ ดึงคันรั้งกลับไม่ได้ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ ลูกสูบในปืนเดิมๆเมื่อก่อนนั้นเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งซึ่งมักจะมีปัญหาท้ายลูกสูบสึก ต่อมาทางโรงงานจึงออกรุ่นอัปเดตในปืนเดิมๆเปลี่ยนลูกสูบเป็นอลูมิเนียมจึงหมดปัญหาเรื่องท้ายลูกสูบสึก แต่ดันได้ปัญหาใหม่ตามที่บอกก็คือกระบอกสูบโดนขูดเป็นรอย เพราะลูกสูบไม่มีแหวนรอง super lean ดังนั้นผมจึงแนะนำอย่างที่สุดให้รีบเปลี่ยนก่อนที่ปัญหาฝืดๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รีบแก้ไขจะส่งผลให้กระบอกสูบเป็นรอย ดังนั้นผมจึงแนะนำให้เปลี่ยนลูกสูบก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ โดยเลือกลูกสูบที่มีบ่ารอง super lean ลื่นๆ ป้องกันผิวด้านในกระบอกสูบ และยังประคองให้ลูกสูบวิ่งนิ่งๆในกระบอกสูบได้ด้วยเช่นกัน 2. กระบอกสูบ กระบอกสูบเป็นอะไหล่ชิ้นต่อไปที่ผมแนะนำจะให้เปลี่ยน ส่วนกระบอกสูบที่ควรเปลี่ยนนั้นควรเป็นกระบอกสูบที่กลึงเป็นชิ้นเดียว หรือมีการย้ำหมุดอย่างแข็งแรง ใช้เนื้อวัสดุแข็งแกร่งทนทาน โดยอาจมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเช่น กระบอกสูบผิวลื่น น้ำหนักเบา ส่วนราคาของกระบอกสูบลักษณะดังกล่าวนั้นมีตั้งแต่ 1,000 บาท 2,000 บาท เป็นต้นไป 3. ชุดยิง ชุดยิงในปืนสไนเปอร์นั้นจำเป็นต้องมีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่ง เนื่องจากชุดยิงนั้นต้องคอยรับโหลดสปริงมากและนานก่อนยิง ชุดยิงของสไนเปอร์ชักยิงในสมัยนี้เรียกว่าถูกอัปเดตมาแล้วในระดับหนึ่งจากโรงงาน จึงแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลย ปัญหาที่เจอในปืนที่ชุดยิงเสียนั้น เช่น ขึ้นลำแล้วล็อกไม่อยู่ลูกสูบดีดกลับทันที นั่นอาจเป็นเพราะท้ายลูกสูบสึก หรือ shear lock สึกก็เป็นไปได้ กดไกแล้วลูกสูบไม่วิ่ง ปืนยิงไม่ออก อาจเป็นเพราะสปริงไกปืนขาดก็เป็นได้ หลักๆ ชุดยิงที่ผมเห็นทั่วไปนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ชุดยิง 45 องศา และชุดยิง 90 องศา โดยปืนสไนชักยิงแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลนั้นจะมีรูปทรงการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นก่อนเลือกซื้ออะไหล่ชุดยิงควรเช็ครุ่นปืนของเรา